ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ แอดมิดด่วน แฟนๆสุดห่วง พี่ธีร์ ลูกชายฝาแฝดบีมออย แอดมิดด่วน แฟนๆสุดห่วง พี่ธีร์ ลูกชายฝาแฝดบีมออย แอดมิดด่วน หลังป่วยต่อจากน้องพี อาเจียนหนักไม่ยอมทานอะไรเลย สำหรับครอบครัวของนักร้องหนุ่มบีมกวี และภรรยาคนสวย ออย อติพร และเรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่ฮอตสุดๆ ในตอนนี้เลยก็ว่าได้ หลังมีลูกแฝดน้องพี น้องที ล่าสุดในเพจ TP ก็ได้ออกมาแจ้งข่าวการป่วยของพี่ธีร์ทำเอาแฟนคลับอดเป็นห่วงไม่ได้ โดยระบุว่าเมื่อวานพี่ธีร์แอดมิดเรียบร้อยฮะ แตะมือต่อจากน้องพีเลย อาเจียนไม่ยอมทานอะไรเลย คุณหมอบอกว่าอาการพี่ธีร์จริงๆ ไม่ได้เยอะมาก แต่พอไม่ยอมทานข้าว ทานน้ำ ร่างกายเลยอ่อนแรง มานอนคืนเดียว วันนี้สดใสแล้ว ต้องขออภัยพี่ๆพยาบาลในความโวยวายของพี่ธีร์เมื่อวานด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่งรู้ว่าเขามีอุปกรณ์ช่วยในการตรวจรักษาที่ไม่คิดว่าจะมีคนคิดและประดิษฐ์ออกมาด้วย มันเจ๋งมาก วันนี้กลับบ้านแล้วครับ ขอบคุณคุณหมอปิยรัตน์ที่ดูแลเป็นอย่างดีนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ